โรมาริโอคือของจริง คือนักเตะที่เข้าขั้นอัจฉริยะ ฟุตบอลของเขาคือความไร้เทียมทาน เป็นผู้เล่นสไตล์แซมบ้าขนาดแท้ แต่ไม่ใช่กุนซือทุกคนที่อยากได้ตัวเขาไปร่วมงาน ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอโรมาริโอตำนานระดับเทพที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง ชาติกำเนิดของโรมาริโอเหมือนกับประชากรส่วนใหญ่ของบราซิลครับ นั่นคือการเป็นคนยากจนไม่มีอันจะกินในเมืองใหญ่อย่างริโอเดจาเนโร ครอบครัวของเขาต้องปากกัดตีนถีบทุกวันเพื่ออาหารในแต่ละมื้อ แล้วก็เหมือนตำนานบราซิลเกือบทุกคนที่ได้พรสวรรค์ทางฟุตบอลช่วยชีวิต แมวมองไปเจอเขาสมัยเล่นให้กับทีมโอลาเลีย ทีมเล็กๆใกล้บ้านในริโอ ตอนนั้นเขาอายุแค่ สิบสาม ปีครับ ด้วยความโดดเด่นเกินใคร จึงถูกดึงตัวไปเล่นในทีมเยาวชนของทีมใหญ่ อย่างวัสโกดากามา และนั่นทำให้พรสวรรค์ที่เขามีเปล่งประกายออกมา เขาได้รับการลงเล่นให้กับวัสโก ในช่วงลีกภูมิภาค และได้โอกาสบ้างในระดับซีรีส์เอ เขาเป็นส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์ภูมิภาค สอง ปีซ้อน ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด และปี หนึ่งเก้าแปดแปด รวมถึงการติดทีมชาติบราซิลไปเล่นฟุตบอลโอลิมปิกในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ที่ประเทศเกาหลีใต้ ทัพแซมบ้าไปไม่ถึงเหรียญทองพ่ายแพ้ให้กับสหภาพโซเวียตในนัดชิงชนะเลิศ ได้แค่เหรียญเงิน แต่โรมาริโอก็ได้เป็นดาวซัลโวที่ เจ็ด ประตู และมันก็เป็นธรรมดาครับที่นักเตะอเมริกาใต้จะไปล่าฝัน ล่าความยิ่งใหญ่ในยุโรป เขาได้รับความสนใจจาก พี เอส วี ไฮโอเฟน และย้ายไปร่วมทีมในปี หนึ่งเก้าแปดแปด หลังจบโอลิมปิก การเล่นในเนเธอร์แลนด์ของเขาเป็นที่กล่าวขวัญ เขาคือนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมาก ตัวไม่ใหญ่สูงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร แต่มีความว่องไวเป็นเลิศ ทักษะเต็มเปี่ยม สัญชาตญาณอยู่ในระดับสูง เข้ากรอบเขตโทษเมื่อไหร่แทบจะใส่สกอร์ได้ตลอด เป็นเหมือนนักฆ่าในกรอบเขตโทษยังไงอย่างนั้น กู๊ดฮิดดิ้ง กุนซือ พี เอส วี ที่เป็นเจ้านายโรมาริโอในตอนนั้นได้เล่าว่า ครั้งหนึ่งเขาเครียดมากในการคุมทีมนัดสำคัญนัดหนึ่ง โรมาริโอเดินเข้ามาหาเขาและบอกว่าใจเย็นๆนะโค้ช เดี๋ยวผมยิงให้ แล้วเราก็จะชนะไปด้วยกัน แล้วเขาก็ทำแบบนั้นได้จริงๆ โรมาริโอเป็นคนเล่นฟุตบอลด้วยความสุข ไม่คิดอะไรเยอะ สนุกกับการเล่นของตัวเอง เป็นคนง่ายๆ และเขาเป็นเหมือนกับเทพเจ้าของ พี เอส วี ในช่วงนั้น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นัดกับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ประตูในทุกรายการ คือสถิติในเกมอย่างเป็นทางการของเขาในช่วง ห้า ฤดูกาลที่เล่นในเอเรดิวิซีลีก คว้าแชมป์ลีกได้ สาม สมัย และบอลถ้วย สอง สมัย พร้อมคว้าตำแหน่งดาวซัลโวลีกได้ สาม สมัย กับการเล่นในแดนกังหันลม จากนั้นบาร์เซโลนาก็มาขอซื้อตัวเขาไป ตัวเลขค่าตัวอาจจะไม่ตรงกันในหลายๆแหล่งนะครับ แต่คาดการณ์กันว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆ สิบ ล้านปอนด์ในตอนนั้น ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับนักเตะคนหนึ่งในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ช่วงนั้นครับสำหรับโรมาริโอแล้วมันคือร่างทอง เขาโคตรพีคกับบาร์เซโลนาเป็นหนึ่งในนักเตะ dream team ของกุนซือระดับตำนานของอาซูกาน่าอย่างโยฮันครัฟ เคียงข้างกับตำนานมากมายทั้งฮิสโตสตอยคอฟ ไมเคิลลอดูป เป๊ปกัวเดียล่า และโรนัลคูมัน คัฟเคยให้สัมภาษณ์เมื่อปี สองพันสิบสอง ว่าโรมาริโอคือนักเตะที่เก่งที่สุดเท่าที่เขาเคยเป็นโค้ชมา ซึ่งมันก็เป็นความจริงครับ เวลานั้นเขาคือกองหน้าที่เดือดที่สุดในโลก เขาฟอร์มยอดเยี่ยมแทบจะการันตีประตูตอนที่ลงสนาม คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูก ให้มองหาโรมาริโอในกรอบเขตโทษ ส่งบอลไปและเขาจะยิงประตูให้ หนึ่งในผลงานชิ้นโบแดงของเขา คือการยิงแฮตทริกใส่ในเกมเอลกลาซิโกที่คัมนูถล่มมาดริดไป ห้า ประตูต่อศูนย์ผลงานซีซั่นแรกที่คัมนูครับ สามสิบสาม นัดในลีก ยิงไป สามสิบ ประตู จบด้วยการเป็นแชมป์ลาลิก้า แต่กับเวทียุโรปนั้นน่าเสียดายครับ ไปแพ้ให้กับมิลานยับเยินในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นั่นคือซีซั่นที่เขาผลงานระห่ำมาก จบฤดูกาลมีฟุตบอลโลกที่อเมริกา เขาติดทีมชาติไปในฐานะกองหน้าเบอร์หนึ่งของทัพเซเลเซา ยืนคู่กับเบเบโต้ได้อย่างฉกาจฉกรรจ์ เขายิงประตูได้ทั้ง สาม เกมในรอบแบ่งกลุ่ม และยิงได้อีก สอง ในรอบน็อกเอาท์ เสียดายไม่ได้เป็นดาวซันโวแต่เขาก็พาชาติเข้าชิง ก่อนจะไปชนะอิตาลีในเกมสุดท้ายครับ บราซิลเป็นแชมป์โลกสมัยที่สี่ พร้อมกับการที่โรมาริโอเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ ถ้ายุคนั้นบอลลงดอร์มีการมอบให้กับนักเตะที่มีสัญชาตินอกยุโรป ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ มันต้องเป็นของโรมาริโออย่างไม่ต้องสงสัยครับ และแน่นอนอีกรางวัลที่มอบเคียงข้างกัน อย่างนักเตะยอดเยี่ยมของฟีฟ่า อันนี้เขานอนมาอย่างชัดเจน แต่หลังจบฟุตบอลโลกแทนที่หลายๆอย่างจะได้ต่อยอด เขาควรจะได้เฉิดฉายอย่างเต็มที่ในยุโรป โดยเฉพาะในลาลิก้า เขาถูกขายกลับบราซิล ไปแบบขาดทุนให้กับฟลาเมงโก ในเดือนมกราคมปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ก่อนที่จะมีโอกาสกลับมาลาลิก้าอีกครั้งกับบาเลนเซีย แต่เล่นกับไอ้ค้างคาวแค่ไม่กี่เกม ก็ย้ายกลับไปฟลาเมงโกอีกครั้ง จากนั้นครับชีวิตเขาก็วนเวียนอยู่กับทีมในบราซิลแทบจะตลอด อาจจะมีมาเอเชียบ้าง อเมริกาบ้าง พอให้มีสีสัน แต่ก็ไม่เคยได้ย่างกรายมาในยุโรปอีกเลยในปี สองพันเจ็ด โรมาริโอยิงจุดโทษให้กับวาสโกดากามาในเกมเจอกับเรซิเฟ่ ทำให้มีการบันทึกว่าเขายิงในอาชีพค้าแข้งไปถึง หนึ่งพัน ประตู รวมเกมอุ่นเครื่องด้วย ในตลอดอาชีพเขามีแชมป์ติดมือมากมายครับ แชมป์ลีกในบราซิล สเปน และเนเธอร์แลนด์ รวมถึงแชมป์โคปาอเมริกา สอง สมัย แชมป์โลก หนึ่ง สมัย มันควรจะถือเป็นเรื่องสุดยอด แต่ภาพรวมมันไม่เป็นแบบนั้นเวลาพูดถึงตำนานทีมชาติบราซิล โรมาริโอ ไม่ค่อยถูกยกย่องในภาพเดียวกันกับตำนานคนอื่นๆ นั่นเพราะเหตุผลเดียวครับ เพราะเขาไม่มีความเป็นมืออาชีพ เขาไม่ได้สุดแค่เรื่องฟุตบอล แต่สุดในทุกเรื่องที่นักฟุตบอลไม่ควรทำด้วย ไม่ซ้อม ไม่จริงจัง เที่ยว ปาร์ตี้ ขาดวินัย สุรานารี ไม่มีขาด ไม่ใช่ว่ามาเป็นตอนช่วงท้ายอาชีพครับ แต่เขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่หนุ่มๆแล้ว แม้แต่ตอนเล่นให้กับ พี เอส วี ก็เป็น ที่นั่นเขาเทพจริงแต่พฤติกรรมนอกสนามนั้นไม่ไหวเลย แต่แม้จะสำเร็จเทเมายังไง โค้ชก็ยังต้องใช้งานเขา เพราะเขานั้นเก่งจริง กับทีมชาติในปี เก้าสิบสอง ครับ เขามีปัญหากับกุนซือบราซิล คาร์ลอส อาเบโต เปเรล่า ที่จับเขานั่งสำรองในเกมอุ่นเครื่องกับเยอรมัน เขายืนยันว่าเขาไม่ได้บินมาไกลจากเนเธอร์แลนด์เพื่อนั่งสำรองแน่นอน และมันก็แตกหัก เขาไม่ติดทีมอีกเลย นับตั้งแต่ตอนนั้น แต่พอบราซิลแพ้ในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี เก้าสิบสี่ แฟนบอลก็เรียกร้องให้เขากลับมา ซึ่งเปเรล่าก็ทนกระแสไม่ไหวต้องเอากลับมาครับ ครั้งหนึ่งสมัยอยู่กับบาร์เซโลนา นัดที่เจอกับเซบีย่า เขาหวดหมัดซ้ายเข้าหน้าดิเอโกซิเมโอเน่แบบเต็มมือ รับใบแดงและโดนแบนถึง ห้า นัด ด้วยเหตุผลอะไรไม่มีใครรู้ แต่ซิเมโอเน่มาให้สัมภาษณ์กับสารคดีอเมซอนพาม คาดว่าเหตุน่าจะมาจากการที่เขานั้นไปเหยียบเท้าโรมาริโอแบบไม่ตั้งใจ อีกครั้งครับ ตอนอยู่บาร์เซโลนา โยฮันคัพได้เล่าว่าโรมาริโอเนี่ยมาขอหยุดเพิ่มอีกสองวันเพื่อกลับไปเที่ยวงานคาร์นิวัลที่บราซิลได้ไหม ครับเลยพูดไปแบบไม่คิดอะไรว่าถ้ายิงได้สองลูกในเกมนัดถัดไปจะให้หยุดแล้วกันนะ ปัญหาคือพี่แกดันทำได้จริงครับ โรมาริโอยิงสองลูกในเวลาแค่ ยี่สิบ นาที สุดท้ายก็ต้องปล่อยพี่แกครับ กลับไปปาร์ตี้ฉ่ำๆที่บ้านเกิดกลางซีซั่น แต่ด้วยความขาดวินัยนี่แหละ ที่สุดท้ายมันก็ไปไกลเกินกว่าครับจะเอาอยู่ เขาไม่ตั้งใจซ้อม อีโก้สูง ชอบเที่ยว และมันก็เป็นตัวอย่างไม่ดีกับทีม บรรยากาศทีมก็แย่ สุดท้ายก็ต้องยอมปล่อยเขาออกไป เหตุผลที่เขาไม่ย้ายไปที่อื่นในยุโรป แต่กลับไปบราซิล ทั้งที่ยังอยู่ในช่วงพีค นั่นก็เพราะว่ามีเพียงแค่ที่บราซิล ที่ยกย่องเขาเหมือนพระเจ้าเท่านั้น ที่ยอมให้เขาเสเพได้เต็มที่ และยังคงเตะบอลได้ครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ช่วงก่อนฟุตบอลโลกก็มีปัญหาอีก เพราะเขาไม่ลงรอยกับเบเบโต้ กองหน้าที่จะต้องเป็นคู่หูของเขา เบเบโต้เติบโตมาในครอบครัวที่ดี มีอันจะกินในบราซิล นึกถึงภาพกาก้าได้เลยครับ เบเบโต้เป็นแบบนั้นเลย สุภาพ แสนดี เคร่งศาสนา รักครอบครัว ไม่เที่ยว ซึ่งมันต่างกับโรมาริโอ ราวฟ้ากับเหว ทั้งคู่จึงเข้ากันไม่ได้ คุยกันก็ไม่ค่อยอยากจะคุย แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็เจอปัญหาหนักคล้ายๆกันครับ ภรรยาเบเบโต้กำลังท้องโดนขโมยรถ และจี้ชิงทรัพย์ เธอไม่บาดเจ็บ เบเบโต้ก็เสียขวัญ ขณะที่ช่วงใกล้ๆกัน พ่อของโรมาริโอ ก็โดนโจรลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่เป็นเงิน เจ็ด ล้านปอนด์ เขาช่วยพ่อออกมาได้ และก็เสียขวัญเช่นกัน นั่นทำให้ทั้งเบเบโต้และโรมาริโอได้พูดคุยกัน และเปิดใจให้กันมากขึ้น จนทั้งคู่ครับกลายเป็นคู่หูที่ยอดเยี่ยมในฟุตบอลโลก ความแสบของโรมาริโอคือเขาบอกกับกุนซือทีมชาติอย่างเปเรล่าว่า ขอไม่ซ้อมนัดสุดท้ายก่อนฟุตบอลโลกนะ เหตุผลไม่ได้มีอะไรสำคัญครับ เขาแค่อยากไปเล่นวอลเลย์บอลชายหาด ซึ่งก็ต้องยอมเพราะตอนนั้นเขาคือเบอร์หนึ่งจริงๆ ช่วงก่อนหน้านี้เขาลงเล่นการเมืองและได้รับเลือกให้เป็นผู้แทนสภาล่าง และเป็นรองผู้ว่าการรัฐริโอเดจาเนโร และเพิ่งพ้นวาระไปเมื่อต้นปีที่แล้ว ปากพี่แกก็ดีใช่เล่นครับ เคยมีปัญหากับเปเล่ เพราะไปบอกว่าเปเล่จะเป็นกวีได้เลย ขอแค่หุบปาก ขณะที่มีครั้งหนึ่งครับที่สื่อถามว่าสำหรับเขาใครเก่งที่สุดในโลก เขาบอกว่ามีแค่สองคนเท่านั้นที่เก่งกว่าเขา คือเปเล่และมาราโดน่า ส่วนนักเตะรุ่นนี้เมสซี่ โรนัลโด หรือใครก็ตามยังสู้เขาไม่ได้ อันนี้ก็วิจารณ์กันได้ตามความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ